ในท้องตลาดค่ะอาหารเสริมที่เขาอ่าเคลมว่าคนท้องทานได้เด็กทานได้จริงๆแล้วเนี่ยทานได้จริงไหมคะแล้วบอสมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
อาหารเสริมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยข้างฉลากของอาหารเสริมเนาะข้างกล่องหรือว่าข้างสติ๊กเกอร์เขาจะมีบอกว่าเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานอันนี้อย.ให้เป็นคำเตือนเลยคนท้องหรือเด็กมีความ sensitive เนาะเรื่องความปลอดภัยสำคัญมันถามว่าอาหารเสริมทานได้ไหมทานได้แต่แนะนำว่าควรจะปรึกษาแพทย์การทำอาหารเสริมคนท้องหรือเด็กเนี่ยจะต้องมีการเข้าทดสอบเนาะและมีใบเอกสารออกมาจากสถาบันที่มีการรับรองอย่างถูกต้องซึ่งใช้งบประมาณหลายแสนน้อยบริษัทที่จะทำการเคลมบางทีเจ้าของแบรนด์เองก็อาจจะเคลมเคลมเองเนาะโรงงานเองเนี่ยจะไม่มีการ confirm เพราะว่าโรงงานรู้อยู่แล้วว่าอาหารเสริมเนี่ยคนท้องหรือว่าเด็กไม่ควรรับประทานถ้าจะทานจะต้องมีการผ่านการ ประเมินนะจากแพทย์ผู้ดูแลก่อนเพื่อความปลอดภัยของคุณแม่เองแล้วก็ความปลอดภัยของเด็กเองนะครับ